ภาครับ
ค่ะคุณมาชาสวัสดีค่ะ
ยัง high อย่างต่อเนื่องนะคุณฐิภานะ
ค่ะ ก็สำหรับเช้านี้นะคะ ก็ไปทำจุดสูงสุดใหม่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เมื่อเช้านี้เองนะคะแล้วก็สัปดาห์นี้ยังมีแนวโน้มว่าจะทำ
ครับ
new high ใหม่นะคะ โดยที่จุดแนวต้านสำคัญสัปดาห์นี้คือที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะค่ะ
ทวนๆเลยนะฮะ อ่า
ก็ถือว่าเป็นกรอบแนวต้านด้านบน ส่วนแนวรับก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ว่าก็อยากจะแนะนำนักลงทุนที่เริ่มเทรดให้เริ่มเทรดด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าก็น่าจะได้เห็นการปรับฐานเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าถึงปรับฐานยังไงเราก็ยังมองต่อ ก็คือยังมองว่ายังมีโอกาสไปได้ต่อ เพราะว่าระยะยาวก็ก็ยังมองเป็นภาพขาขึ้นของราคาทองคำเพราะว่าก็ยังเป็นในเรื่องของภาวะถดถอยของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหรัฐอเมริกาเองก็ตาม หรือว่าฝั่งยุโรปเองก็ตามก็ยังหนุนให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
อืมครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังเป็นปัจจัยเดิมๆนะยังไม่มีอะไรใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังเป็น sentiment ในเชิงบวกอย่างนี้ได้อีกนานแค่ไหนในมุมมองคุณฐิภา
ก็น่าจะยังอีกสักพักหนึ่งอย่างที่คุณมัชชาบอกจนกว่าจะมีปัจจัยใหม่ แล้วก็
อืม
ในสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะต้องติดตามข่าวการประชุมของทาง ธนาคารกลางสหรัฐในวันศุกร์นะคะ
ครับ
ว่าจะมีอะไรใหม่ๆออกมาหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นที่คาดการณ์กันค่อนข้างมากนะคะ ว่าทางเบอร์นันเก้งจะออกมามีมีนโยบายใหม่ๆอะไรออกมาหรือเปล่า อาจจะมีมาตรการอะไรหรือเปล่า ถ้ามีออกมาแล้วน่าจะส่งผลกับราคาทองยังไงก็อาจจะต้องติดตาม แต่ว่าตัวอื่นๆเองก็เป็นข่าวเศรษฐกิจทั่วไปนะคะค่ะ แต่ตอนนี้เองก็ข่าวทองถ้าพูดจริงๆก็ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ของทองคำเองก็ยังเป็นในเรื่องของ safe haven อยู่ แล้วก็สังเกตได้จากเอ่อหุ้นทั่วโลกที่ยังมีในแง่ของการปรับตัวลดลง แล้วก็ส่งผลกับการปรับตัวสูงขึ้นของราคาทองคำก็มองเป็นในแง่ของการโยกย้ายเงินลงทุนมากกว่าค่ะ
อืมครับผมนะฮะก็เป็นการโยกย้ายมาที่ safe haven นะนะที่มันปลอดภัยแม้ว่าจะเข้าสู่ภาวะ
ค่ะ
overbought แล้วก็ตาม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าต้องเริ่มระมัดระวัง เพราะว่าเพราะว่าในแง่ของการสะสมนี่ก็ถือว่ามีการทยอยสะสมขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็อย่างแต่ว่าอย่างดูตัว เอส พี ดี อาร์ เองนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ซื้อเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สี่ ตันนะคะทำให้
ครับผม
เสร็จเสร็จแล้วทั้งสัปดาห์สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ซื้อขึ้นมาถึง สามสิบ ตันทีเดียว ถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างมาก แล้วก็แล้วก็ก็ต้องคอยดูอีก เพราะว่าอย่างช่วงที่ผ่านมา เอส พี ดี อาร์ เองก็ค่อนข้างจะเป็นทรายตัวหนึ่งที่ส่งผลชัดกับราคาทองคำเหมือนกันนะคะ อย่างช่วงไหนที่ได้เห็นราคาทองคำย่อลง เราก็จะได้เห็นแรงขายทำกำไรของ เอส พี ดี อาร์ ออกมาเรื่อยๆเหมือนกัน ก็อาจจะสังเกตตัวนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งได้เหมือนกัน หรือว่าอาจจะดูจากตลาดหุ้นก็ได้
ครับ
ราคาทองคำช่วงที่ผ่านมาก็จะผันผวนตรงกันข้ามกับราคาเอ่อ กับดัชนีตลาดดาวโจนส์ต่างประเทศค่อนข้างอย่างเห็นได้ชัดด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ฮะก็โยกย้ายจากสินทรัพย์เสี่ยงเข้ามา
ค่ะ
safe haven ที่เรียกกันว่าทองแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ค่อยเรียกจะเรียก safe haven ก็ลำบากใจเหมือนกันนะเนี่ยเพราะมันมีการเก็งกำไรกันค่อนข้างสูงที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ก็ค่อนข้างมากแล้วก็ตลาดค่อนข้างผันผวนมากทีเดียวนะคะ
เออ
ก็สามวันขึ้นมาหนึ่งร้อยเหรียญ
ฮะ
ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะ ก็ถือว่าแรงแล้วก็เร็วดังนั้นก็ควรจะต้องระมัดระวังทีเดียวค่ะ
แทบจะถามทุกสัปดาห์เลยคุณฐิภาครับว่าปรับ high ของปีเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ฮะ
เอาเป็นว่าตอนนี้เรา target ไว้ที่ สองพัน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ละกันค่ะซึ่งเรามองว่าน่าจะเห็นได้ไม่ยากทีเดียวนะคะ
อ่า ครับผมกังวลไหมฮะว่าช่วงปลายปีเนี่ยพอราคาทองมันแพงแล้วเนี่ยอุปสงค์จริงมันจะน้อยลง
ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าก็ยังมีโอกาสคือมองได้สองมองได้สองแง่นะคะ คืออุปสงค์เนี่ยในส่วนของมันก็จะมีตัว demand ส่วนที่ยังไงก็ต้องต้องต้องใช้อยู่แล้วนะคะต้องใช้อยู่แล้วอย่างส่วนของจีนอินเดียเองยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วพวกเทศกาลแต่งงานต่างๆนะคะ
ต้องใช้อ่า ครับ
หรือว่าเออวัน lunar ต่างๆอะไรพวกนี้ยังไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้ว แต่กับส่วนที่เป็นจิวเวลรี่ยังไงพวกนั้นยังไงลดน้อยลงแน่นอน แต่ว่า
อืม
แต่ว่ากลุ่มของจิวเวลรี่ที่ลดน้อยลงก็ยังมีกลุ่มของ investment ที่เพิ่มขึ้นมาเข้ามาทดแทนนะคะซึ่งจะเห็นได้ว่ากลุ่มของ
ครับ
investment ที่เข้ามาทดแทนเนี่ยก็ค่อนข้างปริมาณที่ค่อนข้างสูงขึ้นมากกว่า
อืม
ปริมาณที่ลดลงของกลุ่มจิวเวลรี่ค่ะ
ครับผมนะฮะแต่ทั้งนี้นั้นก็คงจะไม่มีทองเทียมอะไรมาทดแทนได้หรอกนะฮะจริงๆก็ยังต้องใช้กันอยู่ดีในตลาดอุตสาหกรรมเครื่องประดับและอัญมณีเนี่ยนะครับล่าสุดนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด เหรียญโดยประมาณต่อทรอยออนซ์นะครับเดี๋ยวจับตาดูต่อไปแล้วกันอย่ามองบวกนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ใครสนใจเปิดพอร์ตกับเขาได้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะ